และคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนก็คือหมิวฮิบิกินะโดยผมจะแปลงร่างเป็นสกูบี้ดูนะครับที่ไม่เป็นหมานะครับการ์ตูนวัยเด็กที่ทุกคนแสนจะชื่นชอบเลยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกันแหละสกูบี้ดูที่มันเป็นหมากวนๆฮาๆนะครับโดยครั้งนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นหมาตัวนั้นนั่นเองโอเคครับครับกดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
มีเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้ไม่เอาชื่อนี้มาจากไหนแล้วกัน โอ้โหลืมวิธีการเลยโอ้ยค้าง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 อ๋อไม่ได้ค้างด้วยป่ะจอนี่ ทุกคนรู้จักหมาไหมครับทุกคนรู้จักหมาป่ะสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีสี่ขาแล้วมันก็มีหางมีหูมีตาเหมือนคล้ายๆคนน่ะหมาครับทุกคนรู้จักหมากันไหมหมารู้จักกันเนาะนั่นแหละเราจะมาเป็นสกูบี้ดูนั่นเองอยู่ไหนนี่นี่คือหมานะเผื่อใครไม่เคยเห็นหมานะครับผมนี่ครับหมาเอ้าเออเผื่อใครไม่เคยเคยเห็นหมานะครับเราจะเป็นสกูบี้ดู เอ้าหมิวหายไปไหนวะหมิวหายไปไหน โอเคครับแต่อันนี้ไม่ใช่หมานะอันนี้เป็นคน skin หมานะครับอืมโอเคถือว่าเป็นหมาแล้วกันนี่คือหมาสกูบี้ดูแป๊บนึงนะ มันคือโวอีดิต ฉลาดหน่อย <laughs> สกูบี้สกูบี้ดูพิมคือหมิวใช้ขวานไม้ตัดแต่มันใช้ไม่ได้ไงดูดิเห็นไหมทุกคนมันต้องใช้ขวานอื่นเออ <laughs> ขำอะไรวะ ขวาน เอา เดี๋ยวเราให้เรียน
ต้นการเอ้ามันตัดไม่ได้อุ้ยตัวไรนั้น
ปึ๊บเห็นแล้ว อะไร
ตัวไร
ให้ขวานเหล็กไปแล้วไปตัดไม้
อืมช่างมันแล้วกันตัวควรมาตัดมันตัดตัวครับ
โอ้ยให้ขวาน
มันทุบตัวครับไม่ได้
ให้ขวาน
มันทุบไม่ได้
ขวานเหล็กไป
ตีแกะก็ได้
ก็ก็ใช้ดิ
ใช้ขวานเหล็กไปก็ใช้ดิ
เออ
มันไม่มีขวานเหล็กอะมิอ๋ออ๋อขวานเหล็กขวานเหล็กเฮ้ย
ไม่มีขวานเหล็กจะอยู่ใน ทำไมคิดง่าย
ขอโทษไม่เห็น
อะไรเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากจังวะตอนตีหนึ่งตีหนึ่งแบบเนียนๆเฮ้ย
ไม่เห็นขวานเหล็กอะ อ้าวแล้วสกูบี้ดูอุ้ย
เฮ้ย <laughs> มาผี
ตัวไรนั้น
วิญญาณหมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิญญาณหมา
เฮ้ย
ทุกคนเดินวนก่อน
มาดิมาดิเด้เย้มามาดิมาดิอยู่ไหนวะ
วิญญาณหมาหาไม่เจอหรอก
มาอยู่ไหนวะว่าจะวิ่งวนอย่างนี้หรอ
เนี่ย
มาดิ
คุณหมิวไม่เห็นจริงๆนะครับตอนนี้
มาดิ
อะไร
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
เอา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 มองไม่เห็นด้วยนะ
อยู่ไหนวะ
เอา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 เข้าไปเอาเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ยช่างมันละกันปล่อยไปแค่แค่หมา
เฮ้ย
อุ้ยเจ็บ
อยู่ตรงนี้ตลอดแป๊บนึง
เออ ตัวอะไรนั้น
อยู่
ตัวอะไร
อยู่ตรง
ฮัลโหล
นี้ตลอด
นาย
มองไม่เห็นหรอ
อยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นหรอหมิว
มองไม่เห็นหรอใครจะไปมองเห็นนะคิดดูแบบมองอย่างเงี้ยโอ้
เฮ้ยทำไมหมิว
เป็นหมาที่
ไม่ช่วยหมิวแล้ว
เออเห็นแล้วเครียดจริงๆเอ้ยนั่นดอกอะไรอะดอกไม้เหรอโอ้ยมีอาหารไหม
เคยเห็นหมาเปล่า เคยเห็นหมาป่ะ
เคยเห็นหมาเปล่าบ้านเลี้ยงหมาเคยใครเคยเห็นหมา
เนี่ยคือหมานะ นี่ไง
วะ
นี่ไงหมา
ทำไมมีอะไรนี่ไงหมาทำไมวะอุ้ยขอโทษไม่ตั้งใจจะตีโอ๊ยขอโทษ
โอ้ย จะเอาเหรอ จะตีทำไมจะตีทำไมหยอกหยอกหยอก
อุ้ย
มาแล้ว
เจ็บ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 ดี หมาด
เราจะแกล้งหมิวหรือจะช่วยดีอยากจะช่วยนะแต่แบบขอช่วยแบบฮาๆช่วยที่มันคล้ายๆแกล้งหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะช่วยมานี่มานี่
ีอ่ะ ไม่ได้หรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไปแล้ว โอ้ยมานี่มานี่มันมาไหนวะอ๋อ
โอ้ย มานี่มานี่เดินตามมา
ทำไมมีอะไร
ปีนขึ้นมา
หรือวะ
ปีนขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้กระโดดไม่ได้เออนี่ไง
โอ้ย นั่งตะงุดตะงิดจะมาช่วยดีๆต้องมาตะงุดตะงิดขึ้นมาอ่าขึ้นมา
ทำไม มีอะไรวะ ไหน ขึ้น มันสูง
ขึ้นมา
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสวรรค์
ขึ้นไม่ได้นี่เห็นไหมมันขึ้นโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค เออหมิวเฮ้ยจะพาไปสร้างบ้านมัน
เฮ้ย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 เออขอบคุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนายจะ
อืม อืมอืมอืม
นายเขาจะไม่เคลี้ยงเราไปข้างล่างใช่ไหม
เออไม่ไม่เคว้งครับไม่เคว้ง
โอ้มืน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค
มาเดี๋ยวเราช่วยหมิวสร้างบ้านแล้วกันนะ
เอาหาย
โอเค
มีอะไรมีอะไร
อ่ะเอาไปวางวาง
อะไรอ่ะ
มันคือบล็อกวิเศษลองวางดู
Big Wooden House ให้ทำอะไรวางเหรอวางตรงเนี้ย
วาง เออ
วางเลยเหรอ
เออ
วางเลยใช่ไหม
เออ
วางเหรอวาง
คลิกขวา
แล้วว่าทุบเหรอ
คลิกขวาโอ้โอ้แหลกเลยนี่โอ้โหบ้านเปลี่ยนจากจุดธรรมดาจุดธรรมดากลายเป็นบ้านเป็นไง
อุ้ย ไหน นี่เราหรอบ้าน ทุบตรงนี้ทิ้งก่อนบ้านบ้านสุดแซ่บโอ้โหเก๋ไก่สไลเดอร์จริงๆอะไร
เป็นไง หมาตัว หมาตัวนี้
ยืนทำไมหมาตัวนี้อะฮะ
น่ารักไหมมองหน้าครับ
น่ารักไหม
มองหน้ามองหน้า
ก็ก็
มามอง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 เงียบ
ก็ ก็ก็ก็
อยู่เงียบเงียบ
ก็น่ารักดีเออก็ก็น่ารักดีวิช
แล้วมอง <laughs> ทุกคน
พูดมันน่ากลัวหน้าตามาขาวอ่ะ
<laughs> ต้องเดินหน้าหมาดิ
ไม่ตามาขาวเฮ้ยน่ากลัวออกไปไป
ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละมามามา
น่ากลัวว่ะ
ถือว่าช่วยแล้วกันมาแต่งให้
มีอะไรจะให้อะไรอ่ะขอบคุณนะแต่ที่หลังไม่ต้อง
สร้างบ้านให้ โอเคที่หลังไม่ต้องไม่มีต้นไม้เหรอทุกคน
คือทำไมต้องเอาเตียงมาชั้นล่างอ่ะไม่ชอบเอาเตียงมาชั้นล่างทุบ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 
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่า
ไม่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 เอาเตียงไว้ชั้นล่างจะเอาเตียงไว้ชั้นบนทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
เตียงต้องอยู่ชั้นบนไว้นายนายไม่เข้าใจซะแล้วนายนี่มันไม่เหมาะกับเป็นหมาบ้านนี้เลยจริงๆนี่ที่นอนยังคนก็ต้องนอนอยู่ด้านบนใช่
ก็ได้ก็ได้ซอซีจัง หมาบ้านแป๊บนึงไปดัก โอเคโอเค ที่นอนอะ ตรงนี้วางอืมอ่าเดี๋ยวเราแต่งบ้านให้นะครับ
ต่อไปนี้นายคือหมาบ้านเราเว้ยต่อไปนี้นายต้องนอนห้องล่างเป็นหมาคอยเฝ้าบ้านไม่
ไม่ ไม่อยากอยู่กับหมิวเราแค่มาช่วยชั่วคราว
ไม่หมายความว่าไงแกเป็นหมายังไม่สามารถแบบนอนบนเตียงได้นะ
โอเคเดี๋ยวนอนให้ดู
ถึงเราจะเคยให้หมามานอนบนเตียงบ่อยๆก็เถอะแต่นายไม่สามารถมานอนได้เฮ้ยเฮ้ย
ดู จึ๊บ เฮ้ย หมานอน
ลุกเรื่องหนึ่งหิวข้าวอ่ะ
หมานอน
มีอาหารไหมหมา
โอ้มีครับมีครับเราจะช่วยแบบกวนๆ
หมานอน น้องหมอน มีอาหารป่ะมีอาหารไหมช่างเรื่องหมานอนมาก่อนไปกินข้าวหิวหิว
โอ้โห แป๊บนึงนะ
เรื่องมันไม่ฟื้นด้วย
พึ่ง
ขอขออาหารหน่อย
พึ่งจะมาขอความช่วยเหลือ
มีไหมอ่ะ มีไหมเพิ่งจะมาขอความช่วยเหลือเหรอทำไมอ่ะ
พอหมดประโยชน์ ก็ไม่สนพอหมดประโยชน์ก็ไม่
เราแบบเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันสิ
พอหมดประโยชน์ก็ไม่สนใจ
พอพอพอหมดประโยชน์ก็ไม่สนใจ
เออ
อะไรเราเราเราสนใจนายตลอดแหละนายไม่นายอืม
มานึก ถึงตอนลำบาก <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
ขออาหารหน่อยดิคือเข้าใจว่ามันเป็นการแชร์ห้องอยู่ร่วมกันด้วยดังนั้นแบบ
อืม
พอที่เราแชร์ด้วยกันอ่ะมันจะต้องแบบต้องช่วยเหลือกันเว้ยเรามาแชร์ห้องร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นขอข้าวหน่อยดิ
อยากได้ข้าวใช่ไหมก็คือผมจะช่วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ช่วยง่ายๆหรอก
ข้าว you know ข้าว ข้าวเอาข้าวมาหาหน่อย
รู้แล้ว รอแป๊บสิรอ
นายจะเฮ้ยนายเราจะตายแล้วนายหมาโอ้
รอแป๊บนึง โอ้เอาไปเอาไป
แม่งเลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ
อ่ะเอาไป
ทำเองก็ได้ อะไรอะให้เรามาอุ๊ย
ให้ปลาไปแล้วกินเข้าไป
Cooking Tropical Fish
นั่นแหละครับกินเข้าไป
ขอบคุณนะแต่ที่หลังไม่ต้อง
ยัดเข้าปากเข้าไปหมิวโอเคแต่ที่หลังไม่ต้องได้
อุ้ยอะไร มองทำไม
เห็นไหม
ได้
พอได้ประโยชน์
ขอโทษ
แป๊บนึง <laughs> สุดท้ายก็ลืมนี่ขอบคุณนะแต่ทีหลังไม่ต้อง
ขอโทษนะ ฮัลโหล นาย พอได้ประโยชน์สุดท้ายก็ลืมไม่นายนายนายเราขอโทษเราขอโทษนะน้องหมาสกูบี้ดูสุดน่ารักเราขอโทษ
ทำไงกับหมิวดีครับฮะทำไงกับหมิวดี
เราแบบเราขอโทษเราขอโทษจริงๆนะแว่นอะไรวะ
แว่นอะไรวะ
แว่นอะไรวะ
<laughs> แว่นอะไรเนี่ยทุกคนช่างมันเถอะ
โอ้โห เชื่อเรานายถอดออกเถอะเป็นแว่นที่แบบอือหืออึมครึ้มเลยอะอึมครึ้มจริงๆอยากได้ชุดสีอะไรอยากได้ชุดสีอยากได้ชุดนอนสีฟ้า
ถือว่าสงสาร อยากได้ ชุดสีอะไร สีฟ้าใช่ไหมครับ
สีฟ้าอยากได้สีบลูสีฟ้าอ่อนอะไรเงี้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
สีฟ้า โอเค ได้ได้ได้สีฟ้าใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
รอแป๊บอันนี้คือสีฟ้านะครับอันนี้จริงจังอันนี้ไม่ได้ตลกอันนี้สีฟ้า
อยากได้สีฟ้าเอ้ยกินโทษผิด
ไม่ใช่ชมพูใดๆทั้งสิ้น อยากได้สีฟ้าใช่ไหมหมิว
ได้ยัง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 
เฮ้ยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบโอเคสีฟ้าเอาไป
ได้ยังไหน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 
ฟ้าโอเคชมพู
บอกว่าสีฟ้าไม่ใช่สีชมพ
ชมพูแหววเลย
ู
เอาเอาเหรอเอาเหรอ
สีฟ้า
เอา ผิดเหรอแป๊บแป๊บสีฟ้าสีฟ้า
โอ้แย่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 
อ้าวบอกหมาแย่แป๊บนึงนะ
แป๊บแป๊บแป๊บโอเค
สีฟ้า
เฮ้ยมีกระจกด้วยฮะตรงนี้ดูได้ไหมว่า
โอเค อันนี้ฟ้านะครับ
อู้
อันนี้ไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเลยมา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 
ก็สวยดีอย่างนั้นนะเนี่ย
ไอชาให้ด้วยเนี่ย
ไหนสีฟ้าได้หรือยังไหนเอามาโยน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 
ลองใส่ดูลองใส่ดู
มามามา
อ่า
บอกว่าสีฟ้าไม่ใช่สีเขียวนี่มันสีเขียวไว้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 
เอ้า เฮ้ย สีฟ้า
สีเขียวมันแบบ you know สีฟ้าสีฟ้ามันจะเป็นสีแบบสีแบบสีสีเงี้ยสีแน่สีสีเล่มเนี้ยเห็นไหมสีตรงเนี้ยสีฟ้าฟ้าตรงเนี้ยมันคือสีสีสีตรงเนี้ยเว้ยมันคือสีฟ้า
สีเล่มนี้ โอเค สีตรงนี้นี่ครับตรงนี้เลยนะ
เห็นไหมมันคือสีฟ้าอ่ะสีแบบเนี้ยสีแบบเนี้ยสีแบบเนี้ย
เอาน้ำเงินไหม
สีแบบเนี้ยเอาสีฟ้านะคราวนี้ต้องถูกนะไหนเอออันนี้แหละเอออันนี้แหละใช่ใช่ใช่นี่แหละคือสีฟ้าที่ต้องการ
เออเออ โอเค ใช่เฉย ไม่เรายังไม่ให้
โยนทิ้งเลยชุดพวกนี้โยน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 ทิ้งโยนทิ้งสีฟ้าเอามา
เฮ้ยใจเย็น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  จะให้ยากหน่อยนะหมิวรอแป๊บ
เอ้า เฮ้ย
รอแป๊บอยากได้ชุดสีฟ้า
เฮ้ย
คือเรามาช่วยเว้ยทุกคนแต่เราจะเชื่อ
เดี๋ยว สีฟ้าเร็วเร็วใช่ใช่สีแบบนั้นนะเออใช่ใช่อืมถูกถูกถูกนี่ไงสีที่ต้องการใช่ใช่เลยสีฟ้านี่ไงเอ้ยนี่แหละสีฟ้าที่ต้องการเออ
อ่ะ เฮ้ย อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้สีน้ำเงิน
ค่อยถูกขึ้นมานิดหนึ่งนี่สีอะไร
สีน้ำเงิน
ดีดีดีเนี่ยเข้าใจง่ายมากชอบชอบชอบดีมากนายเป็นหมาที่ดีจริงๆเยี่ยมเยี่ยม
อืม โอเคเอาไปปีก
nice อะไรอ่ะปีกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชวนบินนะครับเดี๋ยวชวนบินมา
ทำไมอ่ะบินเหรอ
เก็บดีซีโร่
ทำไมอ่ะ
ไฟเวิร์ก
ตรงนี้เหรอทำไมมีอะไร
ตามมาเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ตามมาไหนโอเค
โอเคเอาพูไปเอาพูไป
พลุหนึ่งอัน
อัน
อ้วน
อ่ะ นี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยตกตกตามมานะหมิว
โอเค
ฮึบ โอเคมาบนหลังคาบ้านนี่บนหลังคาบนหลังคา
อู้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 
เออ
นี่ไงโอเคมาละ
เจ็บ ไม่มีบ้านยักษ์ไหมครับบ้านต้นไม้ยักษ์
Tropical Fish หรอ
บ้านต้นไม้ยักษ์มันมีไหมเนี่ย
เอาไงต่ออ่ะหมากุปปี้ดู
อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้
อะไรอ่ะมันคืออะไร
นี่มันต้นไม้ธรรมดานี่หว่า
อุ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรคืออะไรคืออะไร
เดี๋ยวลองอันนี้แล้วกันนะ
คืออะไร
connector นี่นะขอลองอันนี้ก่อนมันคืออะไรเอ่ย
คืออะไรวะ ต้นไม้
เราวางสิ
แค่เนี้ยไม้แค่เนี้ย้
โอ อันนี้
แค่เนี้ยเหรอ
ใจเย็นเหมียวใจเย็นเหมียว
อ้าวสกูบี้ดูหาย
สกูบี้
เอาทุกคน
สกูบี้ดู
สกูบี้ดูหายอ่ะ
รอแป๊บซิรอแป๊บจี
เราจะคิดถึงนายว่าสกูบี้ดู
ปั๊มแจ็คอันนี้คืออะไรปั๊มแจ็ค
ว่านั่นอะไรอู้อู้ค้างค้างค้างเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
รอแป๊บ
มันกำลังสร้างเหรอวะ
รอแป๊บ
คืออะไรอ่ะ
รอแป๊บซิอันนี้คือ
ปั๊มปตทเหรอ
มีอะไรผมมีอะไรให้สร้างเดี๋ยวผมจะพยายามยัดให้หมดเลยกันมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บิสตรีท
เฮ้ยคืออะไร
โอ้ยใจเย็น
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห แป๊บหนึ่ง
ยอดเจ็บมากกอริลล่าผมก็หาเรื่องนะ
เฮ้ย town hall ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเมืองนะครับ
เนี่ย เรื่องเอาเรื่องนะกอริลล่า
โอ้แหลกแหลกโอ้โหโอ้โห
ก็มา
มานี่มานี่มานี่
ก็มาแหละก็มาอุ้ยคืออะไรอ่ะ
โอ้
สองบล็อกขึ้นไปใช่ไหมโอเค
อ้าวแป๊บหนึ่งอันนี้มันคุ้นๆไม่เอาไม่เอาอันนี้
ประตูก็นะคืออะไรคุ้นคุ้น
อุ้ยแหลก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 
จริงๆเห็นด้วยคุ้นคุ้น
เออคุ้นๆมาคุ้นๆอีกสักหลังแล้วกัน
อือหือ คุ้นจริงๆอันนี้โอ้โห
เดี๋ยว สร้างบ้านให้
แต่เราจะทำเป็นเหมือนไม่เคยเจอเดี๋ยวสร้างบ้านสร้างบ้านก่อนไป
ก่อนไป เออเอามาเอามา
เอาน่าจะไปแล้วเหรอทำไมทำไมนายไปเร็วจังเลย
ยุ่ง
นายไปเร็วจังเลยอ่ะ
นี่อันนี้คือ University มหาลัยโรงเรียนเหรอ
นายแบบนายไม่คิดจะอยู่ฉลองปาร์ตี้ด้วยกันหน่อยเหรอวะ
โอ้นี่แหละตรงนี้แหละ
นายแบบ
นี่โอ้ค่อนข้างจะแหลกโอ้แหลกแหลกแหลกโอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่
เฮ้ยเฮ้ยสวย
ที่นี่คือ
เฮ้ยชอบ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 ที่นี่คือ
มหาลัยหมา
คืออะไรอ่ะมหาลัย <laughs> มหา มหาลัยหมาคือ มหาลัยหมา
University อะ
อะไรคือเป็นที่ให้หมาไปเรียนใช่ไหม
ที่ ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ให้หมาไปเรียนเหรอ
มันไม่ใช่โรงเรียนหมาแต่มันคือ
ใช่
มหาลัยหมา
เฮ้ยโหมีมหาลัยหมาด้วยแฮะไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน
เออไม่ เอ้ามามา
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยว่าไป
มาทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงดูถ้าไปคลิปนี้นะครับทุกคนครับ
เฮ้ยใหญ่เหมือนกันนะ คืออะไร
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างในอย่าผมแปลงร่างเป็นตัวอะไร
ตบตูด ไม่ตบ ทำอะไร ด้วย คืออะไร
คอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคนช่วยใครเราคอมเมนต์มาเลยนะโอเคบ๊ายบาย
อ่ะอ่ะกินอ่ะอ่ะ ทำอะไรทำอะไร